ครับ ช่างดิษฐ์สกลคนเดิม วันนี้จะมารีวิวร้านว่ามีงานอะไรบ้างนะครับเพราะว่าจะปีใหม่แล้วนะครับจะรีวิวภาพโดยรวม สาขานี้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็สาขาตลาดไฟฟ้าตัวนี้ผมก็ดูแลกิจการเองทั้งหมดนะครับ ตอนนี้มีเจ้าเดียวเท่านั้นนะครับลูกค้าที่จะสั่งซื้อสินค้าต้องเป็นเพจของอู่ดิษฐ์เท่านั้นนะครับเพจอื่นก็คือ ไม่เอานะครับ ย้อมแมวไม่เอา อย่าลืมนะครับช่วงช่วงนี้มันมันมัน cover เพลงดังมากนะครับระวังเรื่องการ cover อู่กันนะครับ <laughs> cover อู่นี่จอดอยู่เนี่ยเก่าๆในรถผมทั้งนั้นครับ สายลุยอยากลุยก็เดี๋ยวเจอคันนี้ครับ นี่ลุยหนักๆหน่อยก็ด้านหลังครับ เนี่ยรถผมทั้งนั้นแหละครับอยู่เนี่ย คนจนผู้ยิ่งใหญ่มีแต่รถเป็นซากอยู่มาดูงานดีกว่าครับ คันนี้ ช่วงล่างเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เหลือแต่เชื่อมเก็บคำสีนะครับผมรอปั๊มสต็อกนะครับปั๊มสต็อกผมเลือกใช้ของโรบัสพรุ่งนี้ถึงนะครับคุยกับพี่กบแล้ว โอนเงินเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วครับวันนี้ส่งนะครับ ด้านหลังสปริงต่างๆเก็บหมดแล้วนะครับเหลือแต่จะเชื่อมเก็บ อย่างนี้ อย่างนี้นะครับสำหรับแผ่นสปริงอยู่ตรงนี้ อันนี้ยังไม่ได้เชื่อมนะครับ รอปั๊มสต็อกใส่ด้านใน บันได กันชนยังไม่ได้ติด กันชนหน้ากำลังขึ้นแบบครับ เดี๋ยวเสียเขาจะต้องดู กำลังขึ้นแบบนะครับ สองสามวันก็เห็นรูปร่างเลยครับกันชนหน้า ส่วนทางนี้เรียบร้อยนะครับ เกากลางไม่ได้องศาปรับแก้ไขเรียบร้อยนะครับ น่าจะดูพรุ่งนี้อาจจะส่งรถนะครับ ก็เหลือทำความสะอาดเช็ดฝุ่นที่จอดนานนะครับก็จะส่งรถนะครับ คันนี้สเปค เลขแปดศูนย์ ข้างล่างเครื่องยนต์อีซูนะครับ อันนี้มาเป็นแบบกันชนท้ายทำบันไดข้างนะครับบันไดข้างที่ทำก็อยู่นี่นะครับ ตรงสไลด์นะครับอันนี้แข็งแรงครับ ฟังจากเสียงเหล็กหนามาก
ตกใจ
สามมิล อันนี้ติดตั้งบันไดนะครับแล้วก็ติดวินนะครับ ขาดวินของนายโยงส่งมาให้เรียบร้อยนะครับ วินวินอยู่ไหนครับช่างวินอยู่ในรถกระบะโอเค นี่ครับขาดวินสวยๆครับ ดิสวิตตัวแทนจำหน่ายอย่างไม่เป็นทางการ อันนี้ชิ้นส่วนของคันนี้ ยางนี้มีสองชุดนะครับชุดหนึ่งเข้าปาเจโร่นะครับปาเจโร่ก็จัดทรงใหม่นะครับเมื่อก่อนจะใส่ยางเล็กกว่านี้มา up size เป็นยางสามสิบแปด ก็ต้องมาไล่เฟืองใหม่มาไล่ความสูงใหม่นะครับ เลยรื้อทำใหม่หมดเลย หน้ารื้อทำใหม่หมดเลยสปริงเปลี่ยนใหม่นะครับอันนี้ยังไม่ได้พ่นสีนะครับ จากสปริงเดิมเป็นสปริงยกสองนะครับแล้วก็ มาทำชุดกันเฟใหม่นะครับ นะครับ เมื่อก่อนใช้ตรงเดิมนะครับกันเซเดิมตอนนี้ขึ้นมาเป็นตัวนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวมือลิงนะครับ สั่งตัดอยู่น่าจะทันก่อนปีใหม่นะครับ สำหรับตัวนี้ อันนี้ก็รถผม <laughs> รถเยอะ จนแต่รถเยอะนี่ก็รถผมนี่ก็รถผมแต่ไม่มีหรอกครับรถดี อันนี้ส่งลูกค้าทางใต้นะครับ ของที่ผลิตส่งนะครับอันนี้วิน วินก็มีเลเซอร์ ไม่ได้เก็บของนะครับงานมันยุ่งครับนี่กำลังจะส่งนะครับ ตัวนี้ก็ รอแพ็คส่งนะครับ เดือนเดียวนะครับเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะให้หลุดพ้น <laughs> ปีใหม่จะได้ฉลองปีใหม่กัน แซ่บๆนัวๆนะครับ บริเวณอู่ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็กระดาษกำลังห่อนะครับ
เกี่ยวอะไรกับกระดาษ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้านะครับคลิปยาวๆแบบนี้น่าจะปีใหม่นู่นแหละครับที่จะทำคลิปอีกทีขอบคุณครับ